อืม แบบ ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะล้างเลยแล้วพ่อพี่น้องต้องการโควิด สวัสดีค่ะ พ้อกับ รัศมีเลาะกินร้องนะคะมื้อนี้สิพามากิน ตำซั่วมาม่านะคะแล้วก็ ด้วยปลาร้า แม่เป้ารัศมีค่ะ เข้ากะ มากินเลยเนาะค่ะว่ามันสิแซ่บปานใดนะคะอันนี้ เมนูแรกเลยเด้อค่ะ ที่แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ แซ่บนัวนะคะมากินนำกันค่ะพี่น้อง ผักเนาะค่ะกับมี ค่ะเน้นผักคนอ้วนต้องเน้นผักเนาะค่ะบ่กินข้าวคือผักนะคะ ผักหลาย ผักหลายไว้ก่อนเนาะค่ะ ผัก นะคะ นี่ผักอันนี้น้ำ ผักบุ้งพร้อมค่ะ มากินนะคะมากินนำกันค่ะ แซ่บๆด้วยปลาร้าแม่เป้าค่ะ อืม แบบ ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะล้างเลยแล้วพ่อพี่น้องต้องการโควิด มือกับของเองแล้วค่ะ ตอนตำคือบ่เห็นใส่ผงชูรสเนาะค่ะเพราะว่าแม่เป้าบ่กินผงชูรสแต่ในปลาร้าอาจจะ ปรุงมาแล้วนะคะ ปรุงผงชูรสมาแล้ว นัวเลยค่ะนัวแห้ง บ่ทันได้หาน้ำมะขามเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อรุ่นสิมีน้ำมะขามเปียก มีภาพพูด ปูอัดค่ะ นัว เฮ็ดหยังก็แซ่บพ่อแม่พี่น้อง พอดีบ่ได้ใส่น้ำมะขามเนาะเลยบ่มีน้ำจักหน่อย อาจจะเห็นบ่เห็นบ่ใส่น้ำปลาร้าหลายเนาะค่ะ มันนัวแม่ปอก็บ่กินเค็มเนาะค่ะ ไม่กินเค็มไม่กินผงชูรส ยุคโควิดนะคะทุกอย่างต้องสั่งออนไลน์ ค่ะย่าน เฮ็ดกินอยู่เรือน ค่ะทุกอย่างก็ต้องสั่งหมดค่ะแต่อย่าลืมสั่งปลาร้าแม่เป่าเด้อ เฮ็ดอ่อมก็ได้แกงก็ได้ ผักบุ้งค่ะ อืม เดี๋ยว บังไฟ กุ้ง เผ็ดเติบอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง หมูหยาด ใส่มือแน่ใส่ช้อนแน่เนาะ ผักค่ะ โอ้เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดอยู่ค่ะเผ็ดหน่อยๆเดี๋ยวเด้อ อืม นัว ค่ะ นัวแห้ง เผ็ด มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แซ่บน้ำกัน แซ่บอีหลี ค่ะ โอ้ เผ็ดเผ็ดเผ็ด <laughs> กินเผ็ดก็บ่ค่อยได้เลยค่ะ ก็ นี่ก็ใส่บ่หลาย ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ บ่ค่อยมีน้ำ ค่ะ โอ้ เผ็ดค่ะพ่อแม่พี่น้องเผ็ดหลาย กินเผ็ดก็บ่ค่อยได้เนาะค่ะขนาดใส่บ่หลายเลย ใส่พริกแห้งแล้วก็พริกสด วันนี้มากินนะคะ มากินให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อรุ่นกับสิมาลองนะคะช่วงนี้ห้ามเลาะ ค่ะ ซื้อ ซื้อเพจ ซื้อช่องบ่ค่ะ ฝากติดตามด้วยมาเด้อค่ะ ช่องแม่เป้ารัศมี เลาะกินร้องนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เลาะนะคะเพราะย่านโควิด บ่กล้าไปใส่ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยว แต่ของก็สั่งเอานะคะสั่งจาก แมคโครเนาะค่ะไปซื้อบ่ได้ ย่านหลาย <laughs> ย่านแห้ง ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้หน่อยเด้อ ติดตามแม่เป้าให้ด้วยค่ะ ขอพี่น้องทุกคน มาในช่องรัศมีเลาะกินร้อง ก็สิกิน ก็สิร้องเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อาจจะไม่ได้เลาะช่วงนี้ <laughs> โอ้เผ็ดเผ็ดคัก ขออนุญาตเนาะค่ะ <laughs> กินผู้เดียวนะคะตำมะลาย อาหารลดหุ่นด้วยนะคะ อาจจะลดบอกะ มีทั้งแป้งนะ ทั้งกุ้ง แต่บ่กินข้าวเนาะค่ะกินผักแทน ค่ะ เบิดแล้ว นะคะ เผ็ด สำหรับคนบ่กินเผ็ดนะคะ ก็สิใส่ซ้ำแม่เป่าได้นะคะ เป่าก็ใส่หลายหน่วยอยู่เด้ค่ะถ้าเผ็ดแห้ง ฝากไว้นำด้วยค่ะ เดี๋ยวค่ะ น้ำปลาร้าแม่เป้ารัศมีนะคะ นัว อร่อย ชัวร์ นัวที่สุดนะคะ ใส่แกงก็ได้ ใส่ออมก็ได้ ป่นนะคะน้ำปลาร้า ใส่ผัดบ่ได้ <laughs> ใส่ของหวานบ่ได้แต่ว่า อะไรที่เกี่ยวกับปลาร้าใส่ได้หมดเลยค่ะ ปรุงรสอร่อยมาแล้วนัวนะคะ ทักแชทแม่เป่าได้เลยได้เลยเด้อค่ะ ส่งทั่วประเทศค่ะ ทั่วโลกก็ได้ค่ะ <laughs> ออกต่างประเทศก็ได้นะคะ แซ่บอีหลี เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเฮ็ดเมนูใดนะคะสิเฮ็ดเมนูหยังให้เบิ่งแล้วก็มากิน นะคะติดตามแม่เป่าได้เด้อเนาะค่ะ ฝากไว้นำกันแล้วกัน ปลาร้าเนาะค่ะ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนแม่เป่าได้เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ สิขอลาไปก่อนค่ะมื้อหน้าพ้อกันใหม่ กด ไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้แหน่เด้อติดตามแม่เป้าได้เด้อค่ะรัศมีเลาะกินร้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ